สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะพิจพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่ข้างหน้าของพิงนี่เองนะคะ ชมนี้นะคะพิงบอกได้เลยว่า FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามพิงอยู่นะ ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 399,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ของเรานี่เองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียม 3 ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6237 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นตัวก่อนเป็นโฉม minor change นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางปี 2021 นะคะในแม็กขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้าในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะในยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ ขอบด้านหลังจะเป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 399,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 79 นะคะคุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะพิงจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะว่าโฉมนี้นะคะเขามีออปชั่นอะไรกันให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะมือจับแบบโครเมียมนะคะตัดด้วยสีเบจขอบด้วยสีเทานะคะช่องด้านล่างนะคะจะเป็นช่องใส่เอกสารแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะมาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะมาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้7 สปีดนะคะคุณลูกค้าตรงกลางเขามี ช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก2ใบนะคะคุณลูกค้ายังไม่พอนะคะตกแต่งด้วยลวดลายสวยงามเป็นลวดลายสีน้ำตาลในช่วงของเขาเรียกเครื่องเล่น CD ของตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าในส่วนของเบาะนะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะที่อยู่ด้านล่างมาให้นะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางมากนะคะสำหรับอัลติสของเรานะคะปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ภายในรถนะคะพร้อมตั้งขายเลยนะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้า สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยบอกเลยว่าคันนี้สตาร์ทครั้งเดียวติดน่าใช้งานสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 130,000 กว่าโลนะคะวิทยุเสียงดังฟังชัดนะคะใช้งานได้ตามปกตินะคะแอร์เย็นสบายนะคะคุณลูกค้านี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะในส่วนของเบรกมือนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะคุณลูกค้าครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าแอร์เย็นนะคะคุณลูกค้าแอร์เย็นสบายนะคะวิทยุเสียงดังฟังชัดนะคะตรงพวงมาลัยนะคะจะมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนี่สามารถปรับระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะคุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลย ในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้นะคะเบาะของเขานะคะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำแล้วก็เป็นพรมโตต้ามาให้นะคะพื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับอัลติสนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของอัลติสของเรานะคะคุณลูกค้ามีการปรับรายละเอียดในส่วนของภายในเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เบาะนะคะเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแล้วพร้อมใช้งานนะคะพร้อมให้ลูกค้าจองหรือซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะลองขับรถลอง test drive กันได้นะคะสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะเรื่องรถนะคะไฟติดทุกดวงนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ นานๆทีนะคะโฉมนี้จะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันมั่งนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนี่กันเลยค่ะ คุณลูกค้าที่เก็บสัมภาระนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีถาดรองมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย นะคะ พร้อมวางสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ซีลก้านมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลก้านมะพร้าวต่างๆนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังนะคะ ไม่มีนะคะ คุณลูกค้ายางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตัวน็อตเช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมสีไม่ถลอกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมสีไม่ถลอกสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6237 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาโฉมนี้นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนนะคะ แนะนำเป็น Toyota Altis นะคะคันนี้เลยนะคะ body เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุกยางนะคะ ตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาด 1.6 นะคะ ภายในห้องเครื่องปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะน็อตเดิมสีเดิมนะคะ ไม่เคยขยับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty จากบริษัทอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 399,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ